KTX AHEAD คุยเรื่องกนง.กันนะครับ
ครับ
ประชุมวันพุธนี้
ครับผมถูกต้องครับ
นะครับ ก็เดิมดอกเบี้ย 1.5 นะครับ
ครับ
แล้วจะไปยังไงนะแต่ก่อนอื่นเนี่ยเดี๋ยวดูว่าเอ๊ะแล้วความจำเป็นมันนะ
ครับผม ถูกต้องจำเป็นหรือเปล่าที่ต้องลดหรือต้องคงในการประชุมกนง.ครั้งนี้ครับแน่นอนว่า
เพราะดอกเบี้ยเอาไว้ทำอะไร
ถูกต้องเลยครับก็ในส่วนของเรื่องการประชุมกนง.ครั้งนี้เนี่ยแน่นอนว่าเราก็มองว่ากนง.เนี่ยอาจจะเผชิญภาวะที่ภาษาไทยเรียกว่ากลืนไม่เข้าคายไม่ออกนิดหนึ่งแต่ภาษาอังกฤษก็คือ dilemma นะครับผมเพราะว่ามันสามารถตีความใช่ครับมันสามารถตีความได้ทั้งสองด้านนะครับในด้านแรกเลยเนี่ยคือเรื่องในสาย
ได้เลยมา
dovish ก่อนโอเคครับถ้ากนง.จะเป็น dovish นะครับกนง.เนี่ยก็มองว่าเนี่ยรัฐบาลรักษาการใช้งบกระตุ้นเศรษฐกิจได้จำกัดนะครับตารางด้านซ้ายเนี่ยอันนี้ผมดึงมาจากระเบียบนะครับว่าเนี่ยรัฐบาลรักษาการทำอะไรได้บ้างข้อที่3ผมวงกลมไว้ให้การใช้งบประมาณ ฉุกเฉินหรือจำเป็นซึ่งคืองบคนละครึ่งเนี่ยแหละครับอันนี้ผมยกตัวอย่างง่ายๆเลยงบคนละครึ่งเนี่ยจะใช้จากงบข้อ3นะครับงบประมาณฉุกเฉินหรือจำเป็นนะครับ กกต.ต้องอนุญาตครับผมซึ่งก็เผชิญความท้าทายอยู่ในระดับหนึ่งเหมือนกันดังนั้นเนี่ยด้วยความที่ว่านโยบายการคลังในระยะสั้นอาจจะเผชิญความท้าทาย
ครับ
แล้วก็รูปทางด้านขวาเนี่ยกลุ่ม SME ไทยยังเป็นกลุ่มที่เปราะบางอยู่ยังเผชิญกับความยากลำบากในการเข้าถึงสินเชื่อนะครับเราก็เลยมองว่าภาพนี้เนี่ยวิว
อือหือ
dovish ในลักษณะนี้สนับสนุนให้กนง.อาจจะสามารถปรับลดอัตราดอกเบี้ยนโยบายลงเพื่อช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจได้
เนาะเพราะว่าคือมันไม่น่าลดอะแต่ว่าก็ดูสิตอนนี้มีอะไรมากระตุ้นมา support มาผลักดันได้ไหมล่ะ
ใช่ครับ
มันยาก
อาจจะลำบากนิดนึงครับผมครับก็อันนั้นคือวิวที่
นะ
support ในเชิง dovish นะครับแต่ถ้าเกิดสมมติวิวที่ support ในเชิง hawkish บ้างล่ะจะตอบคำถามของพี่บิ๊กตะกี้เลยอันที่หนึ่งคือ ดูรูปทางด้านขวาก่อนแล้วกัน ภาครัฐบาลกระตุ้นเศรษฐกิจมาแล้วคนละครึ่งตอนที่หายไปแน่นอนว่าที่เผชิญความท้าทายแค่คนละครึ่งเฟส2 คนละครึ่งเฟส1ผลักดันออกมาแล้วคนละครึ่งเฟส1 ถูกต้องครับผมน่าจะช่วยกระตุ้น
เออ ครับ หักไปแล้ว
GDP ได้เนี่ยไม่ต่ำกว่า 0.2% ครับผมซึ่งแน่นอนว่าภาครัฐบาลมีการผลักดันนโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจออกมาเรียบร้อยแล้ว
อืม ครับ
ในขณะที่ทางกนง.เองมีการลดอัตราดอกเบี้ยนโยบายมาแล้วเนี่ย4ครั้งรวมแล้ว 1% ก็ไม่ได้หมายความว่าไม่ใช่ไม่เคยลดมาแล้วครับผมอันนั้นคือในส่วนของ
อืม ครับ ตั้งแต่ตุลาปีที่แล้วที่ 2.5 มาสิงหา
ถูกต้องครับใช่ครับ
1.5 นะครับ
ถูกต้องนะครับก็ในส่วนของกนง.เนี่ย action แล้วภาครัฐบาล action แล้วเช่นเดียวกันแล้วก็ที่สำคัญเลยเนี่ยที่บางกลุ่มในตลาดเนี่ยบางส่วนในตลาดยังกังวลอยู่เงินเฟ้อไทยต่ำถูกไหมครับเงินเฟ้อไทยต่ำก็จริงดูภาพรวมเนี่ยดู headline เนี่ยเงินเฟ้อไทยต่ำแต่ถ้าเราไปดู
ครับ
core ไม่ได้ต่ำ core มีสัญญาณพลิกกลับมาฟื้นตัวด้วยซ้ำนะครับก็เป็นการสะท้อนว่าเนี่ยส
คิรับ
นค้าของไทยเนี่ยราคาสินค้าที่ปรับลดลงเนี่ยที่สำคัญเนี่ยหลักๆมันมาจากสินค้าในกลุ่ม commodity เป็นหลักครับผมก็คือราคาน้ำมันดิบที่ปรับตัวลดลงนะครับแล้วก็ในส่วนของมาตรการในการ
อืม
ประคองค่าครองชีพของทางภาครัฐบาลเองด้วยก็คือหลักๆเลยก็คือการลดค่าไฟครับผมซึ่งแน่นอนว่าการลดค่าไฟเนี่ยมันก็แน่นอนว่ามันทำให้ราคาสินค้าก็คือค่าไฟลดลงครับผม
ครับผม อืม
ทีนี้แน่นอนเงินเฟ้อก็ลดลงครับผมพอเงินเฟ้อลดลงปุ๊บบางครั้งถ้าเกิดสมมุติเราดูตัวเลขลอยๆเนี่ยเราจะนึกว่าเนี่ยเอ๊ะเศรษฐกิจไทยไม่ดีนี่ลดดอกเบี้ยช่วยกระตุ้นดีไหมจริงๆแล้วถ้าไปดู
นี่
in detail จริงๆแล้วเนี่ยภาพมันจะต่างไปหน่อยนึง
เออคือ
ครับ
แวะนิดหนึ่งคือเงินเฟ้อเนาะเงินเฟ้อกับเงินฝืด
ได้ครับ
เงินเฟ้อเนี่ยเขาอยากได้กันสัก 2% ต่อปี
ก็เป็นเป้าของเราโดยส่วนใหญ่ครับ
เป็น inflation target Fed US ก็ใช้
ครับผม ก็เป้าคล้ายๆอย่างนี้อยู่แล้ว
ไทยก็ใช้แต่สหรัฐนี่ไปละ3กว่า
จริงๆบางที่เนี่ย
เนาะ
เขาอาจจะไม่ได้ระบุ2เป๊ะแต่บางครั้งเขาใช้คำว่าเรนจ์ 1 ถึง 3 คล้ายๆกัน
นะครับแต่ว่าไทยอ่ะ
ครับผม
ต่ำ
ครับ
หนึ่ง
ยังไม่ถึงครับผม
บางช่วงจะลบ
ครับ
นะเราก็บอกว่า ฝืดอย่างนี้
มันต่ำกว่าเป้า
คุณก็ต้องลดดอกเบี้ยไปสิดันเข้าไปคือก่อนอื่นคุณต้องเข้าใจนะว่าตอนนี้
ถูกต้อง
1.5
ครับ
ตอนนี้ต่ำแล้ว
เดิม มันคือ2ก็ลงมาแล้วด้วย
1.5 คุณไปเทียบประเทศต่างๆทั้งหลายแหล่สิ
ใช่ครับ
เราต่ำนะครับแล้วถ้าเกิด 1.5 แล้วมันยังเป็นเลขอย่างนี้
ครับ
แล้วคุณไปลดอีกแล้วถ้าเกิดเศรษฐกิจมันวิกฤตอะไรขึ้นมาคุณไม่มีพื้นที่ให้ลด
ก็คือจะลดไม่ได้แล้วใช่ครับผม
นะครับแล้วเอาบอกว่า ถ้าลดอ่ะอันเนี้ยที่เราเอามาพูดอันเนี้ยคือเพื่อบอกว่าลดมันไม่ช่วยเรื่องเงินเฟ้อเงินฝืด
ครับผม ถูกต้องครับ
เพราะเงินฝืดมันมาจากปัจจัยอื่น
ครับผม
ที่พยายามลดค่าครองชีพ
ครับผม
นะครับเพราะงั้น อย่าไปบอกอุ้ยเงินฝืดลดดอกเบี้ยได้กระตุ้นช่วยเศรษฐกิจตอนนี้ 1.5
ครับผม ครับผมก็คือลดมาแล้ว4ครั้งนะครับผม ครับ
นะครับ
โอเคครับทีนี้อันนั้นคือเป็นวิวที่เราแลกเปลี่ยนกันนะครับว่าไม่ว่าจะเป็นในส่วนของฝั่ง dovish หรือว่าฝั่ง hawkish นะครับ
ครับ
มาดูในส่วนของตลาดบ้างแล้วกัน
มาแล้วไม้โชว์ของนะครับ
ครับผม ครับผมก็ก่อนหน้านี้เนี่ยนะครับมันมี Fed Watch 2นะครับอันนี้เราก็พยายามแกะนะครับเลียนแบบนะครับว่าทำเป็น bot Watch 2นะครับผมคล้ายๆกันนะครับแต่ว่าอันนี้แตกต่างกันเล็กน้อยนะเพราะว่า
ครับ
Fed Watch 2เนี่ยเขาใช้ Fed Fund Future เพราะว่าเนี่ยหน่วยงานที่รายงาน Fed Fund Future ออกหน่วยงานที่ทำ Fed Watch 2เนี่ยก็คือ CME Chicago
CME Chicago ที่เป็นตลาดฟิวเจอร์สนะครับแล้วก็มีเทรดฟิวเจอร์สของ
ครับผม ครับผม
Fed Fund Rate ด้วยนะครับ
ก็พูดง่ายๆคือเอาของที่เขา provide trade มาคิด
ว่าตลาด
ครับผม
price กันอยู่ที่ตรงนี้แปลว่าตลาดมองว่าดอกเบี้ยจะเท่านี้แปลงออกมาเป็น
ครับผม
probability อย่างนี้
ใช่ครับจริงๆงั้น
นะแต่ของไทย
ครับของไทยเนี่ยนี่ผมเสริมนิดนึงแล้วกันไม่ว่าจะในส่วนของทางฝั่งสหรัฐเองแล้วก็ในไทยก็ดีเนี่ยด้วยความที่ว่าไทยเนี่ยเราไม่มี bot fund future เราไม่มี bot future นะครับแต่ว่าเรามีอัตราดอกเบี้ยระยะสั้นหรือที่เรียกว่า overnight interest rate swap อยู่นะครับหรือว่าอัตราดอกเบี้ย OIS นะครับซึ่งอัตราดอกเบี้ย OIS เนี่ยต่างประเทศก็มีเหมือนกันนะครับถ้าเกิดสมมติเราไปเช็คข้อมูลเนี่ยอัตราดอกเบี้ย OIS ของทางฝั่งสหรัฐเนี่ยก็สามารถนำมาเป็น imply ทำเครื่องมือคล้ายๆกับ Fed Watch 2 ได้เช่นเดียวกันอันนี้เนี่ยผมดึงนะครับในส่วนของอัตราดอกเบี้ยของไทย OIS rate มานะครับแล้วก็คิดคำนวณย้อนกลับเป็น probability
ครับ
เราก็จะพบว่าเนี่ยตลาด OIS เนี่ยหรือว่าตลาดอัตราดอกเบี้ยระยะสั้นๆเนี่ยมองว่าอัตราดอกเบี้ยนโยบายควรอยู่ที่เท่าไหร่เราจะพบว่า probability เนี่ยแท่งมันสูงคล้ายๆกันมันมองพอๆกันแต่มันมองเอียงไปทางไหนมันมองเอียงไปทางคงมากกว่าหน่อยนึง
ครับ
55% นะครับแล้วก็คัดเนี่ย 45% ครับก็
53
ขออภัยผมปัดตัวเลขผิดโอเค
คง 53 นะครับ
ครับ ก็เรียกได้ว่ามองว่าโอกาสคงมากกว่าโอกาสลดนะครับดังนั้นเนี่ยซึ่งแน่นอนว่ามันก็สอดคล้องกับวิวเราเหมือนกันเพราะว่าวิวเราเนี่ยเรามองว่าเนี่ยกนง.น่าจะให้น้ำหนักในเรื่องของการกระตุ้นเศรษฐกิจที่ผ่านมาแล้วเป็นหลักนะครับแล้วก็รวมถึง ดอกเบี้ยมันลดมาหลายรอบแล้วนะครับ
ครับ
1.5 ของไทยเนี่ยน่าจะเข้าใจว่าต่ำที่สุดในรอบ 3-4 ปีแล้วดังนั้นเนี่ยการที่ปรับลดลงไปอีกได้เนี่ยมันเรียกง่ายคือมันไม่ค่อยคุ้มแล้ว
สรุปนะถามเราเราบอกว่าคง
ครับผมใช่
นะแล้วเดี๋ยววันพุธมาดูกัน
ครับผม
นะครับ
ได้ครับก็ในส่วนของวิวเรานะครับด้วยความที่วิวเราคงเนี่ยเราก็เลยเนี่ยเรื่องของอัตราดอกเบี้ยเนี่ยหุ้นกลุ่มแบงก์แล้วก็หุ้นที่ได้ประโยชน์จากบาทแข็งเชื่อว่าจะยังได้ประโยชน์อยู่นั่นเองครับ
ครับแล้วค่าเงินล่ะถ้าอย่างนี้
ครับก็ในส่วนของค่าเงินนะครับเรามองว่าในเงินบาทเนี่ยน่าจะยังมีแนวโน้มที่อยู่ในทิศทางที่แข็งค่าเป็นหลักนะครับ
ครับผมตอบคำถามนะครับที่ถามมา ค่าเงินบาทจะไปทางไหนเรามองแข็ง
ถูกต้องครับ
โดยเฉพาะปัจจัยในช่วงนี้ที่
ครับผม
ดอลก็จะอ่อนหน่อย
ครับใช่
นะครับแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือถ้าภาพระยะยาวนะ
อือ
คือเรา เกริ่นไว้หน่อยนะเรา1ปีข้างหน้าเราเห็น 30xx นะ
ครับ
คือแข็งนะ
ครับผมใช่
30xx จดไว้ได้นะครับก็เทรนด์นะคือแข็งแหละแต่ระหว่างทางอ่ะคือมันไม่ใช่แบบโอ้โหพรุ่งนี้ว้าไปเลย
ครับผม ไม่ใช่
30ไม่ใช่
ก็ค่อยๆไปทางนั้น
มันค่อยๆบางทีมีดึงขึ้นนะแต่เราเอามาจากพื้นฐานระยะยาว
ครับผมใช่
นะครับที่คำนวณมาจากตัวเลขทางเศรษฐกิจอ่ะแล้วก็ใช้วิธีทางสถิติมานะครับ
ครับผม ครับผม จริงๆผมเสริมพี่บิ๊กนิดนึงก่อนปกติแล้วเนี่ยไม่ว่าจะตลาดหุ้นตลาดการเงินเองเนี่ยเวลามันขึ้นเวลามันลงลงลงหรือเวลามันขึ้นขึ้นขึ้นเนี่ยมันจะมี reaction สวนกลับเข้ามาอยู่แล้ว
มัน มี mean reversion เกิดขึ้น
ใช่ครับก็คือว่าลงลงลงปุ๊บดีดช่วงสั้นๆแล้วก็ลงต่อคล้ายๆกันก่อนหน้านี้ขึ้นหุ้นนะครับขึ้นขึ้นขึ้นลงก็คือปรับฐานแล้วก็ปรับขึ้นต่อคล้ายๆกันแน่นอนว่าเนี่ยช่วงในส่วนของเรื่องประเด็นเรื่องการเมืองที่เข้ามารบกวนเนี่ยเรามองว่าอย่างน้อยเนี่ยภาพเนี่ยถ้าเกิดสมมติเทียบกับ
อ่า อ่า
time frame ที่ค่อนข้างเป็นระยะกลางถึงยาวเนี่ยมันเป็นประเด็นระยะสั้นอยู่นะครับผมเพราะว่าแน่นอนว่าเลือกตั้งเนี่ยตามระเบียบเนี่ยต้องกำจัดการเลือกตั้งภายใน
เออ
45-60 วันก็คือช่วงสั้นๆเองแป๊บเดียวเดี๋ยวก็ผ่าน
ครับ
ครับผมดังนั้นเนี่ยในส่วนของประเด็นเรื่องของค่าเงินบาทเนี่ยถ้าเกิดสมมติจะกังวลเรื่องการเมืองเนี่ยก็เป็นแค่ช่วงสั้นดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดสมมติเงินบาทก่อนเนี่ยมันแข็งลงมาก็อาจจะดีดๆหน่อยก็คือพลิกกลับมาอ่อนช่วงสั้นแล้วก็แข็งต่อ
อ่า อ่า อืม มันจะมีแบบนี้อยู่เนาะแต่บางคนบอกไม่ใช่นะหุ้นไทยไม่ใช่หุ้นไทยลงลงลงแล้วก็ลงลงลง
มี ตลอดครับมีตลอด อ๋ออันนั้นคือในส่วนของตลาดหุ้นใช่ไหมครับผม
<laughs> มีแต่ลง
ครับผม
แต่ว่าจริงๆย้อนดูมันมีเด้งนะครับ
ใช่ครับใช่ก็ต้องจับจังหวะตลาดให้ดีหน่อยสำหรับในส่วนของตลาดหุ้นไทยเป็นหลัก
คือ นะครับเราอย่าไปกับ
ครับผม
noise คือบางคนเล่นกับ noise บางคนเล่นกับสั้น
ถูกใช่
เล่นกับผันผวนเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวดีเดี๋ยวลงแต่ว่าที่เราสื่อแน่นอนแต่ละวันเราคุยภาพสั้นให้ด้วย
ครับผมใช่
แต่ว่าเราจะมีภาพยาวกำกับไว้เสมอ
ถูกต้องครับ
นะครับ
โอเคครับก็ในส่วนของหุ้นนะครับโดยภาพรวมเนี่ยเราก็ยังคงนะครับแนะนำว่าเนี่ยหุ้นที่ จะได้ประโยชน์จากอัตราดอกเบี้ยที่น่าจะทรงตัวนะครับผมก็คือในส่วนของแบงค์นะครับแล้วก็หุ้นที่ยังมีความแข็งแกร่งนะครับสามารถรองรับ
ครับ
valuation ของตลาดที่ยังตึงตัวได้อยู่
ครับผม
ครับผมก็
ซึ่งดูถ้าดูรายชื่อนี้นะ
ครับ
บอกเลยว่าปันผลดีทุกตัว
ถูกต้องเลยครับ
แล้วทำไมต้องปันผลในช่วงนี้
ครับ
บอกตลาดไม่ชัวร์ไม่แน่ใจ
อ่า
คงดอกเบี้ย
ครับผม
ก็น่าสนใจปันผล
ถูกครับ
นอกจากนี้นะไตรมาสหนึ่งของทุกปีนะครับหุ้นปันผลจะผลตอบแทนดีกว่า ตลาดในภาพรวมเพราะว่าอะไรเพราะว่าจะประกาศงบปีนะกันในช่วงกุมภา
ใช่ครับ ถูกต้องครับ
แล้วก็ประกาศจ่ายปันผลจากงบปีเนี้ยซึ่งมักจะเยอะกว่ารอบครึ่งปี
ครับ
นะครับแล้วก็ทำให้กลุ่มเนี้ยกลับมาเล่น
ถูกต้องเลยครับ
กลับมาซื้อเก็งปันผลกันอีกครั้งนะก็ชุดนี้เลยจดไว้เลย
ครับ
นะครับ
ก็สำหรับในสัปดาห์นี้เนี่ยหุ้นแนะนำของเรานะครับก็จะเป็น SCB นะครับ Advance นะครับแล้วก็ธานีครับผม